สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Blockapolypse นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นใน โหมดตอนเย็นนะครับ เนี่ยครับ โหมดตอนเย็นมันก็ประมาณนี้ครับทุกคน และตอนนี้ผมก็ใช้ตัวละครตัวใหม่นะครับ เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ตัวละครผู้หญิงตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นทหารนะครับ เป็นทหารหญิงอะไรแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดู มุมมองบุคคลที่2มุมมองเกี่ยวกับตัวละครด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมเอาปืนฉีดน้ำออกก่อนนะ เนี่ยครับ ตัวละครของผม ก็ประมาณเนี้ยครับทุกคน เป็นทหารหญิงครับ แล้ว เดี๋ยวผมจะอันนี้ก็ ตอนนี้ผมก็จะพาสัตว์เลี้ยงไปด้วยนะครับ พาสัตว์เลี้ยงหมา น้องหมาตัวนี้ไปด้วย เดี๋ยวผมจะ ไปที่ไหนก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับ ไปทำภารกิจ รับไก่ที่ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรถคันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมกดแผนที่แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับฟาร์มมันจะอยู่ สถานที่มันจะอยู่อันดับที่6เลยครับ แล้วผมก็จะคลิกที่ฟาร์มนะครับ กด select ครับทุกคน เอาละครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรถอันนี้ไปแล้วก็ตามลูกศรไปนะครับ เนี่ยครับผมมารับไก่ที่ซุ้มอะครับ ที่ซุ้มอันนี้ ถ้าผมเข้าเกมแล้วใช่ไหมแล้วผมก็มาที่ฟาร์มอะผมจะได้ ทุกคือทุกๆ1 ชั่วโมงอะผมจะได้ไก่ตัวนี้ครับแล้วผมก็เอาไก่ตัวนี้ ไปขายให้กับ เพื่อนของเจ้าของฟาร์ม แห่งเนี้ยครับทุกคน ถ้าผมเอาไก่ไปขายให้กับเพื่อนเจ้าของฟาร์มใช่ไหม ผมก็จะได้เหรียญทองมา50เหรียญนะครับ ผมจะได้เหรียญทองมา150เหรียญ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปยังสถานที่เพื่อนของเจ้าของฟาร์มนะครับ ไอ้รถในเกมนี้แบบว่าขับค่อนข้างยากอยู่นะครับทุกคน ต้องกดแบบว่าเลี้ยวเป็นจังหวะครับแล้วก็ กดปุ่มด้านหน้าเป็นจังหวะครับ ต้องกด ต้องกดเทียนิดนะครับเวลาเลี้ยวอะถ้ากดแบบว่า กดแบบค้างกดแบบว่า นานๆอะไรแบบนี้มันจะเลี้ยว control ไม่ค่อยได้ครับ ไอตัวเมื่อกี้มันก็เป็น ซอมบี้ยักษ์ครับ ไอซอมบี้อะผมสามารถแบบว่าขับรถชนแล้วผมก็จะได้เหรียญทอง5เหรียญนะครับ เนี่ยครับผมชนซอมบี้ตัวนี้ตายผมก็ได้เหรียญทอง5เหรียญมาครับทุกคน ไอในเกมเนี้ยแบบเวลาซอมบี้มาเยอะๆมันจะทำให้การเล่นเกมของผมกระตุกได้นะครับ อย่างไอ้รถเมื่อกี้ไอ้ซอมบี้ที่มันขับรถเมื่อกี้ถ้ามันมาหาผมอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้การเล่นเกมของผมกระตุกได้ หรือไม่ก็ถ้าซอมบี้มันมา 4-5 ตัวขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยในการเล่นเกมของผมมันก็จะค่อนข้างกระตุกนะครับทุกคน ไอซอมบี้ไอที่มันขับรถได้มันยิงรถผมอะไอรถในเกมเนี้ยมันก็มีระเบิดได้เหมือนกันนะครับทุกคน เอาละครับเดี๋ยวผมลงจากรถก่อน ไอซอมบี้ที่มันขับรถได้มันยิงรถผมแบบว่าไฟลุกรถเลยครับทุกคน ไอรถมันก็มีระเบิดเหมือนกันนะผมกลัวมันจะระเบิดไงผมก็เลยรีบออกจากรถแล้วก็มาสถานที่เพื่อนของเจ้าของฟาร์มนะครับ ผมจะเอาไก่มาขายในสถานที่แห่งนี้ครับ ในสถานที่แห่งนี้คือเพื่อนของเจ้าของฟาร์มเขาทำเกี่ยวกับ แบบว่าขุดหาเหมืองครับแบบว่าขุดเหมืองหาแร่อะไรในเหมืองอะไรแบบนี้ครับทุกคน เนี่ยครับด้านหน้ามันก็เป็นซุ้มครับซุ้มแบบว่า สำหรับเอาไก่มาขายอะไรแบบนี้ครับถ้าผมขายเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้ครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้300เพราะว่าผมมีไก่2ชิ้นนี่ เมื่อกี้ผมมีไก่อยู่2ชิ้นครับผมก็เลยได้300บาทแต่ถ้าผมมีไก่อยู่ชิ้นเดียวผมก็จะได้150บาทนะครับทุกคน150เหรียญอะไรแบบเนี้ย เนี่ยครับแบบว่าเพื่อนของเจ้าของฟาร์มก็มีอยู่หลายคนเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณปู่กับคุณยายครับคุณปู่คุณยายเขาทำอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> รู้สึกว่าจะต้มข้าวหรือต้มอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ <laughs> เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยครับ เนี่ยครับแบบว่า เพื่อนของเจ้าของฟาร์มนี่มีอยู่หลายคนเลยครับ มีอยู่ประมาณ10กว่าคนได้มั้ง แล้วก็ในสถานที่แห่งนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับ มีน้องหมาครับ ไอในเกมเนี้ยมันมีรถไฟให้ขับด้วยนะครับ ผมสามารถแบบว่าไปที่รถไฟแล้วผมก็สามารถขับรถไฟแล้วก็ไปชนซอมบี้ที่มันอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินได้ครับ ไอ รถไฟอ่ะมันจะอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินนะครับ อันนี้ก็เป็นรถไฟเก่าอะครับ รถไฟในเมืองอะไรแบบนี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะออกจากสถานที่แห่งนี้ แล้วก็พาทุกคนไปดู เกี่ยวกับ แบบว่า ผมจะพาทุกคนไปดูรถไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะดูแผนที่แป๊บนึงก่อนนะครับ ดูแผนที่ เนี่ยครับไอสถานที่ที่จะไปยังรถไฟใต้ดิน ผมก็ต้องกดที่สถานที่อันแรกเลยครับ สถานที่อันแรกมันก็จะนำพาผมไปยังรถไฟใต้ดินอะไรแบบนี้ครับทุกคน เอาละครับ ตอนนี้ลูกศร มันก็ จะนำพาผมไปยังสถานที่ที่ผมพูดถึงนะครับ ไอ้รถในเกมเนี้ยผมก็ซื้อครบหมดแล้วนะครับทุกคน อันเนี้ยรถที่ผมขับไอ้ก่อนหน้าเนี้ยครับไอ้ที่โดนซอมบี้ที่มันขับรถได้ยิงรถผมเนี่ยครับไฟลุกด้านหน้าเลยครับ และอันนี้ก็เป็นรถตำรวจครับ รถตำรวจผมเพิ่งได้มาวันนี้เองครับ มันจะเป็นรถตำรวจเนี่ยผมจะได้มาก็ต่อเมื่อแบบผมต้องเล่นเกม5วันนะครับ ถ้าผมเล่นเกมครบ5วันแล้ว แล้วมันก็จะให้รถตำรวจผมมาฟรีอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็ เนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นรถเกี่ยวกับ Knight Rider อะไรแบบนี้ครับ ร้านนี้ก็เป็นรถ school bus ครับ เป็นรถโรงเรียนอะไรแบบเนี้ย ร้านนี้ก็เป็นรถ hot rod ครับ อันนี้ก็เป็นรถ fire truck ครับ อันนี้เป็นรถ fire truck ร้านนี้ก็เป็นรถแท้งครับรถถังครับ ไอ้รถถังอะในเกมนี้แบบว่าสามารถยิงปืนได้ด้วยนะครับ แต่ว่า ปืนของรถถังอะผมจะยิงได้จำกัดนะครับลูกกระสุนมันจะมีอยู่ประมาณ20นัดได้มั้งครับ น่าจะประมาณนี้ครับแบบว่าถ้าผมยิงลูกกระสุนปืน20นัดครบเสร็จแล้วแล้วหลังจากนั้นผมก็จะยิงปืน เอที่มาจากรถถังไม่ได้ครับ แต่ว่ารถถังไอ้คันนี้ คือผมสามารถขับ แบบว่าชนซอมบี้ตายได้นะครับแล้วไอ้รถถังคันนี้ก็ผมก็สามารถแบบว่าชนไอ้ซอมบี้ยักษ์ได้นะครับ ชนซอมบี้ยักษ์มันจะต้องใช้รถถังชนนะครับแต่ถ้าเป็นรถ ไอ้คันเล็กๆอ่ะถ้าผมขับรถคันเล็กๆไปชนซอมบี้ยักษ์ผมจะชนมันไม่ตายครับ ไอ้รถจำพวกไอ้รถถังหรือไม่ก็รถจำพวกรถใหญ่ๆอ่ะจะชนซอมบี้ยักษ์ตายได้ครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมว่าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับรถถังให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็จะยิงปืนใส่ซอมบี้แล้วก็ขับ รถถังชนซอมบี้อะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ monster ครับ เนี่ยไอ้รถเนี้ยผมไม่แน่ใจว่า ถ้าขับไปรถคันนี้ชนซอมบี้ยักษ์ ได้แล้วใช่ไหมผมไม่รู้ว่าซอมบี้ยักษ์มันจะตายหรือเปล่านะเพราะไอ้รถคันนี้มันค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรนะครับทุกคน ร้านนี้ก็จะเป็นรถพยาบาลครับรถพยาบาลก็ Ambulance อ่านยากครับภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านยาก อันนี้ก็ รถ Warrior ครับ มันเป็นเกี่ยวกับรถ การทำสงครามอะไรแบบนี้ครับ ร้านนี้ก็เป็นรถ LTU ครับรถ LTU หรือ LTV ไม่รู้ เนี่ยครับมันก็รถมันก็จะประมาณเนี้ยครับ ร้านนี้ก็จะเป็นรถบีด มันอ่านว่าบีดหรือมันอ่านว่าเบส ผมว่ามันน่าจะอ่านว่าบีดนะเนี่ยครับรถมันก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ร้านนี้ก็เป็นรถ Enforcer ครับ รถ Enforcer มันก็จะประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นรถแข่งครับ รถแข่งคล้ายๆรถฟอร์มูล่าวันอะไรแบบเนี้ยครับ รถบักจี้ GT ครับ ไอรถคันนี้มันอยู่ตรงกลางทะเลทรายครับ ถ้าอย่าง มันก็ถ้าแบบว่าผมอยู่ที่ไกลๆใช่ไหม ผมก็สามารถไปที่ทะเลทรายแล้วผมก็ ไปหารถเกี่ยวไปหาเกี่ยวกับรถคันนี้ได้ครับ เนี่ยครับ รถในเกมนี้ของผมมันก็มีประมาณนี้ครับทุกคน เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเกี่ยว ไปแบบว่า ไปดูรถไฟนะครับ พอผมพาทุกคนดูรถไฟใต้ดินเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะพูดอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนจบคลิปนะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปไป โอ้15 นาทีแล้วเหรอวะเนี่ย เอาละครับ เดี๋ยวผมจะใช้รถคันนี้แบบว่าวิ่งไป ยังจุดหมายนะครับทุกคน เนี่ยครับ เวลาผมเจอซอมบี้หลายๆตัว ในการเล่นเกมของผมมันจะค่อนข้างกระตุกครับทุกคน เมื่อกี้ผมเจอไอ้ซอมบี้แบบว่าระเบิดฆ่าตัวตายครับ ไอ้ซอมบี้ตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆ creeper ในเกม Minecraft เลยครับ เมื่อกี้ซอมบี้มันมีจำนวนค่อนข้างเยอะครับ มันก็เลย ในการเล่นเกมของผมในการอัดคลิปของผมมันก็เลยค่อนข้างกระตุกครับทุกคน เนี่ยครับซอมบี้มันมาเยอะมันทำให้การเล่นเกมของผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างกระตุกครับ เนี่ยครับทุกคนรถไฟใต้ดินมันก็เนี่ยครับอยู่ตรงด้านหน้าอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนดูรอบๆรถไฟกันนะ เนี่ยครับข้างล่างมันก็มีซอมบี้ด้วยครับ ข้างล่างไอ้ตรงรถไฟใต้ดินมันก็มีซอมบี้ด้วย เดี๋ยวผมจะใช้ปืนยิงซอมบี้พวกนี้กันนะครับ ไอเกมเนี้ยไอเกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันค่อนข้างกินสเปคโทรศัพท์เลยนะครับ เวลาผมแบบว่าเล่นในตัวเกม นานๆอะไรแบบเนี้ยมันจะ ทำให้การเล่นของผมกระตุกอะครับ ไอเกมเนี้ยมันค่อนข้างกินสเปคโทรศัพท์ครับมันค่อนข้างใช้แรมโทรศัพท์สูงนะครับ ในการเล่นเกมของผมในการอัดคลิปของผมมันก็จะมีบางช่วงบางตอนที่มันกระตุกอะครับทุกคน ไอเกมเนี้ยผมโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมไอความจำเกี่ยวกับเกมเนี้ยมัน206 เมกะไบต์207 เมกะไบต์อะครับ มันจะใช้ความจำในตัวเกมค่อนข้างเยอะ อย่างเวลาผมเล่นไปนานๆอะไรแบบเนี้ยมันจะเริ่มมีอาการกระตุกแล้วครับทุกคน เนี่ยครับยิงซอมบี้ ซอมบี้มันค่อนข้างอึดนะครับทุกคน มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ผมใช้ปืนอะไรด้วย อันนี้ผมใช้ปืน UC อยู่ มันก็เลย ซอมบี้มันก็เลยตายช้าครับทุกคน ถ้าผมไปใช้ปืนไรเฟิลหรือว่าปืนยิงจรวด อะไรแบบนี้มันจะซอมบี้มันจะตายไวกว่านี้นะครับทุกคน เนี่ยครับผมยิงซอมบี้ตายมันก็ drop เหรียญทองให้ผม5เหรียญนะครับ เนี่ยครับทุกคนรอบๆบริเวณรถไฟมันก็ประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในตัวรถไฟนะครับ เนี่ยครับผมเข้ามาแล้วมันก็จะให้ ในตัวเกมมันจะให้ผมขับรถไฟ เดินหน้าวิ่งไปด้านหน้าได้วิ่งถอยหลังได้ครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปด้านหน้าให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับ เนี่ยครับ ผมสามารถขับรถไฟชนซอมบี้ได้ครับ เนี่ยครับซอมบี้มันก็อยู่ในอุโมงค์รถไฟตามจุดต่างๆอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะขับรถไฟถอยหลังให้ทุกคนได้ดูนะครับ เนี่ยครับ ผมขับรถไฟก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนเอาละครับคลิปนี้ผมก็มาเล่นเกมนี้ ให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้นะครับถ้ายังไงคุณผู้ชมก็ไว้รอชมคลิปวิดีโอของผมได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ